ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นั้นเราเป็นที่พึ่งเสมอ,อไปแหละอย่าไปลืมอย่าไปลืมที่พึ่งอันประเสริฐเราเกิดมาในโลกนี้เราก็มาพบพระพุทธศาสนาบรรพบุพรุษของเราได้นับถือ เนนับถือและปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายชั่วคนแล้วจนมาถึงเราในปัจจุบันนี้เราก็ยังนับถือสืบต่อจากบรรพบุรุษของเรามาโดยความไม่ประมาทการนับถือพุทธศาสนานี้ มันก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไรเราแสดงความนับถือด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี่การนับถือก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละคือว่าเราต้องแสดงออกทั้งทางกายทางวาจาทางจิตใจให้ตนเองก็รู้และผู้อื่นก็รู้ว่าตนนับถือพุทธศาสนาจริง มันมีสัญ,ญลักษณ์บอกอยู่คนผู้นับถือบุรษศาสนานั้นมีกายก็อ่อนโยนอ,อนน้อมทอมตอน้นนี่ไม่ถือเนื้อถือตัวการกล่าววาจาใดก็เป็นวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานไม่หยาบคายไร้กาศ แล้วก็ชอบกล่าวแต่วาจาที่จริงมีเหตุมีผลถ้าเรื่องใดไม่จริงแล้วไม่เอามาพูดเลยเราก็ไม่พูดสอดเสียดยุโยงให้ใครแตกเล้าสามัคคีกันอันโมนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของบุคคลผู้นับถือพทธศาสนา เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนให้คนเราทำดีต่อกันและกันเพราะเราเกิดมาในโลกนี้เราไม่ได้เกิดมาคนเดียวเราเกิดมาอยู่ในที่ห้อมล้อมของคนหมู่มากเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มารดาบิดาปู่ย่าตายายแล้วก็ลุงป้าหน้าอา ที่ชายที่สาวน้องชายน้องสาวหรือตลอดถึงหลานเหล็นอะไรสืบต่อกันมานอกจากนี้แล้วก็ยังมีเพื่อนบ้านที่รวมกันอยู่เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลอำเภอจังหวัดตลอดถึงประเทศลองคิดดูดังนั้นเราเกิดมานี่ได้ชื่อว่า เกิดมาอยู่ในถ้ำกลางแห่งชุมชนดังนั้นแหละพระศาสดาจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้กระทำดีต่อกันและกันไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันถ้าว่าอยู่ร่วมกันแล้วเบียดเบียนกันอยู่อย่างนั้นก็หาความสุขความสงบไม่ได้เลย นี่ทุกคนเกิดมาในโลกนี้ต่างก็ต้องการความสุขเหมือนกันทั้งหมดเลยเกลียดต่อความทุกข์ทั้งนั้นเลยแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนตนเ <c oughs> <c oughs> มื่อเราไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนเ,เราแล้วก็เราก็อย่าไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ต่างคนต่างก็สอนตนเข้าไปอย่างนี้นะอย่างนี้แหละจึงได้ชื่อว่าเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งบุคคลผู้นับถือพุทธศาสนาเพราะในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสดด้วยว่าอะิ่งซาปรมาธรรมมาความไม่เบียดเบียนกันเป็นธรรมอย่างยิ่ง <c oughs> นี่แสดงว่าพระองค์ทรงเปล่งอุทานอันนี้ออกมาในตอนที่พระองค์เจ้าตรัสรู้แล้วใหม่ๆนั่นน่ะนั่นแหละพระพุทธพจน์นี้จึงเป็นอันว่าพระองค์เจ้าทรงพิจารณาเห็นแจ้งด้วยพระปรีชาญานโดยแท้จริงจึงได้เปล่งอุทานออกนั้นอย่างว่านี้ออกมา หรือหมายความว่าคนเราจะอยู่เย็นเป็นสุขได้นั้นก็เพราะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเท่านั้นเองนะเอ๋งกันข้ามถ้าว่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันแล,นแล้วก็หาความสุขไม่ได้เลยการเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นก็เท่ากับว,ว่าเบียดเบียนตนนั้นเองนะเพราะว่า กรรมที่ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาผู้กระทํานั้นในภายหลังนี่เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดคิดได้อย่างนี้แล้วก็จึงได้เว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแม้ว่าตนจะไม่พอใจกับบุคคลคนนั้นอย่างไรก็ตามเราก็ พยายามกำหนดใจละอารมณ์นั้นไม่ส่งเสริมมันเพราะว่าถ้าส่งเสริมให้มันมีความขุนเคืองมากขึ้นไปมากขึ้นไปแล้วมันก็จะไปเบียดเบียนบุคคลผู้นั้นจะเป็นกรรมเป็นเวรต่อไปหาความสุขสงบไม่ได้นี่ละการฝึกตนนะ การนับถือพระพุทธศาสนานี้ผู้นับถือโดยศาสนาที่จะได้ผลจริงก็เป็นผู้ลงมือปฏิบัติตามพุทธโอวาทศาสนานี้ให้เต็มความสาม,มารถสิ่งใดที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้ละให้เว้นเราก็เพียรพยายามละเว้นตามสิ่งใดที่ทรงสั่งสอนให้กระทำบำเพ็ญให้เกิดให้มี ก็พยายามบำเพ็ญให้เกิดให้มีข totally ึ้นในตอนอย่างนี้เราะจึงเรียกว่าเป็นผู้นับถือนับถืออย่างจริงจังไอ้นับถือแต่ว่าจะเฉยๆกล่าวออกมาว่าข้าเป็นชาวพุทธข้านับถือพุทธศาสนาแต่แล้วไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า การนับถือนั้นก็ได้ผลเพียงนิดหน่อยเท่านั้นไม่มากเลยเพราะว่าขอนับถือเช่นั้นมันไม่สามารถที่จะลากความชั่วและกระทำความดีให้เกิดมีขึ้นในกายวาจาจิตของตนได้ในาศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่พระองค์ทรงสอนให้ลงมือกระทำ ไม่ได้ทรงสอนให้บวงสวงบูชากราบไหว้แล้วอ้อนวอนขอโชคขอลาบอะไรให้บังเกิดมีขึ้นโดยที่ตนเองไม่ต้องทำงานอะไรกากรมลำบากอยากให้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นโดนบันดาลให้ได้สิ่งที่ตนต้องการปราถนา อย่างนี้หรือว่าอยากให้คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ช่วยดลบันดาลให้ตนมีลาบมียศมีสรรเสริญเยินยอมีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยพิบัติอันตรายต่างๆหมู่นี้นะเอาอธิษฐานอ้อ,อนวอนขอให้คุณพระตนกรกลนี้ช่วยให้ได้สิ่งที่ต้องประสงค์เหล่านี้ มีแต่เพียงแค่อ้อนวอนกราบไหว้เท่านั้นไม่ไหวเพราะคุณทั้งสามนี่จะช่วยผู้นั้นไม่ได้เลยต่อเมื่อผู้นั้นแหละลงมือกระทำตามเช่นอย่างว่าทรงสั่งสอนให้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาามกล่าวมุสาว่าดื่มจุร,ราเมลยัยเครื่องดองของเมาทุกชนิดอย่างนี้เราก็ละเว้นตามเลยอ่ะ มไม่ต้องไม่ต้องหาเรื่องขัดข้องอะไรมาอ้างอิงมันละละมันไปเลยเพราะว่าเมื่อบุคคลมาละความชั่วเหล่านี้แล้วการกระทำความดีทางอื่นนั้นมันทำได้อยู่แล้วการทำมาหาเรื่องชีพอย่งอางอื่นซึ่งไม่ขัดตอกข้อศีลเหล่านี้มันก็ไม่อยู่นั่นแหละ บุคคลสามารถที่จะแสวงหาการงานต่างๆซึ่งไม่ขัดต่อศีลต่อธรรมเหล่านี้ได้อยู่ทำไมจะไม่ได้ล่ะเช <c oughs> ่นยกตัวอย่างการทำสวนทำนาเหมนี่ทำการค้าขายหมนี่ถ้าหาว่าเราตั้งอยู่ในศีลแล้วมันก็ไม่มีโทษอะไรมันทำไปได้อยู่นี่ <c oughs> ทำได้อยู่บุคคลผู้มีศีลก็ดี ทำนาก็ได้ทำสวนก็ได้ทำการค้าขายก็ได้ทำราชการงานเมืองก็ได้หรือเป็นช่างก่อสร้างอาคารสถานที่ต่างๆหมู่นี้นะมันทำได้เท้านั้นแหละผู้มีศิลเนี่ยไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปทรงบัญญัติห้ามแต่ผู้รักษาศินแล้วห้ามไม่ให้ทำนาทำสวนไม่ให้ทำการค้าขาย ไม่ทําการช่างต่างๆนี้ไม่ใช่เพราะองค์ไม่ได้ห้ามแถมยังแนะนําสั่งสอนให้ขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพต,ต่างๆเหล่านี้ให้เต็มความสามารถเลยเมื่อได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วก็ให้รู้จักแบ่งสรรแบนส่วนใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์ตน้นและประโยชน์ผู้อื่นให้ได้โมนพีพระพุทธเจ้าทรงสอนทั้งนั้นเลย แต่ว่าคนเรานั้นไม่คิดไม่วิจาร์คำสอนของพระเจ้าให้ถี่ท่วนนะเลยพอได้ฟังได้ยินพุทธบัญญัติห้ามอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ท้อใจเลยไม่สนใจคำสอนเลยไม่น้อมเอามาวินิจฉัยเลยที่พระอ,องค์ทรงห้ามอย่างนั้นแล้วก็ทรงเนะนนำให้ทำอย่างนี้ อย่างนีนะ้เราสามารถทำตามได้ไหมมีช่องทางใดบ้างอย่างนี้เมื่อมานอกเข้ามาพิจารณามันก็ต้องมองเห็นช่องทางได้เลยเ<อ>แต่ว่าการที่บุคคลจะเเว้นจากคุทธบัญญัติได้ก็ดีทำตามข้อที่ทรงแนะนำสั่งสอนให้ทำได้นั้นก็ต้องเป็นผู้ทำตนให้เป็นคนมากน้อยสันโดษ เสียก่อนมันก็ยังทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ถ้าบุคคลยังทำตัวเป็นคนมากๆในปัจจัยทั้งสีน่นี้เกินขอบเขตแล้วบุคคลพวกนั้นย่อมไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ไหนเลยเพราะว่า <c oughs> เมื่อบุคคลมากๆแล้วอย่างนี้นะ หากว่าหาเอาโดยทางสุจริตไม่ได้อย่างเนี้ยมันก็ต้องวางแผนหาเอาในทางทุจริตไปอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันมันความอยากมันท่วมท้นจิตใจมากหาเอาในทางสุจริตนี่มันไม่ได้ทันความอยากความปรารถนามันก็เลยคิดวางแผนไปกี้ไปปล้นไปหลอกลวงช่อโกงต้มตุนเอาสมบัติของผู้อื่นมาได้อย่างง่ายง่ายอย่างนี้นะ ดนันการชอบโกงหลอกลวงตามนี้ก็จัดเข้าในศิกขาบทข้อที่สองคืออธินนาทานนั่นเอง <c oughs> ได้ถือว่าเป็นผู้ล่วงเกินสิกขาบทข้อที่สองนั้นอันนี้แหละเพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันศึกษาสำเนียกให้ดีการนับถือพระพุทธศาสนานี ถ้าบุคคลมาส้ำเนียกให้ดีแล้วอย่างนี้นะี่ยก็จะเห็นลู่เห็นทางที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ไอเราทำตัวเป็นคนมากน้อยสันโดษอย่างนี้นะมันแสนสบายเลยอะมากน้อยนั้นหมายความว่าต้องการอยากจะให้กิเลสบาปประทมในจิตใจนี้ให้มันน้อยเบาบางออกไปเรื่อย ทำอย่างไรกิเลสบาปประทำนี่มันจะน้อยเบาบางเราก็พยายามประกอบความเพียรทางจิตใจเข้าไปละมันเข้าไปที่มันจะน้อยลงไปได้ก็เพราะเราเพียรล่ามันไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่คนส่วนมากไม่ได้เพียรล่ากิเลสนะบาปธรรทเหมือนกันนี่ตนทำตนลุ่มหลงทำบาปมาแล้วอย่างนี้ก็ช่างมันนอาอบาปก็บาปไปทำยังไงมันจำเป็นเนี่ย คนส่วนมากคนส่วนมากเป็นอย่างนี้แหละไม่ไม่คิดว่าจะละบาปนั้นเลยเมื่อเป็นช่นนีจะไม่ให้บาปนั้นมันตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในสงสารอย่างไรเล่านคิดดูให้ดีไอ้พวกที่บาปอากุศสนตานที่ทนรุ่มหลงกระทำมานั่น่ะ จกไม่ติดสอยห้อยตามให้เป็นทุกข์ไปในโลกหน้าต่อไปนั้นก็เพราะผู้ใดามารู้ตัวและอย่างนี้เห็นโทษของบาปนั้นชัดๆแล้วอธิษฐานใจเว้นหรือสมทานว่าตอนนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทําบาปอย่างนั้นต่อไปอีกอย่างนี้นะแล้วบาปที่ได้ทําร่วงล้มมาแล้วนั้นก็ยอมรับว่าเป็นบาปจริงเพราะยังไม่รู้ตอนนั้นน่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จะไม่ทําอีกต่อไปเลื้อต่อจะ <c oughs> ต่อจากนั้นก็ไหวพระภาวนาจเจริญเมตตาแผ่ไมตรีจิตคิดให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากันทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรูต่อกันและกันมาแต่ก่อน ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอจะได้ <c oughs> ขอจะได้มีเวรมีภัยต่อกันและกันเลยอืมอย่างนี้นะเรานั่งภาวนาสํารวมจิตใจให้แน่วแน่แล้วก็อธิษฐานในใจอย่างนี้เสมอไปอ่ะสัตว์จำพวกใดที่เราเคยเป็นศัตรูเคยเบียดเบียนมาอย่างนี้นะ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันและกันอย่าได้ผูกอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันเลยกุศลผลบุญอะไรที่เรากระทาบําเพ็ญมาเราขออุทิศส่วนบุญกุศลนั้นให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรูเมื่อรู้รับรูปบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศไปนี้แล้วขอได้อนุโมธนา เอาส่วนบุญกุศลเหล่านี้แล้วก็ขอให้บรรลุถึงซึ่งความสุขในภพนั้นนั้นเถิดเราอธิษฐานใจอุทิศส่วนบุญกุศลที่เราทำมาให้แต่สำนวนสมัยใหม่นี้เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะจะว่าอย่างนั้นก็ถูกเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าคนส่วนมาก เกิดมาในโลกเนี่ยซึ่งจะไม่ได้ทําบาปไม่ได้เบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นนั้นดูมันจะไม่มีแต่การเบียดเบียนสัตว์นี่แหละนับว่าเป็นพื้นมาเสมอทีเดียวเราตั้งแต่รู้เดียงสามาจนตลอดมาได้ฟังคําของพระเจ้าแล้วจึงได้รู้สึกว่าการกระทำเช่นนั้นมันเป็นบาปเป็นโทษนี่นะดังนั้นหละ พระศาสดายังได้ทรงสอนในเจริญภาวนาเสมออย่าไปเกียดคร้านเพราะว่าตนนั่นมันมีกรรมมีเวรติดตัวอยู่เ,ออเพียรพยายามภาวนาเนือแผ่เมตตาจิตต่ตอราาสารรพสัตว์ทั้งหลายเลื่อยไปถ้าบุคคลใดเพียรพยายามเจริญเมตตาแผ่เมตตีจิตอุทิศส่วนกุศลไปให้สราสารพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรู ดังกล่าวมานั้นน่ะนั่นแหละบาปกรรมที่ได้ลุ่มหลงกระทำมานั้นมันก็จะค่อยเบาบางไปเรื่อยๆเ,เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าว่าใครไม่ได้ไหว้พระไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาไม่ได้ฝึกใจให้สงบไม่ได้เจริญเมตตาดังกล่าวมานั้นน่ะบาปกรรมที่บุคคลผู้นั้นได้ลุ่มหลงกระทำมานั้นมันจักไม่หมดไปจากจิตใจของผู้นั้นเลย มันจะติดสอยห้อยตามอยู่งั้นแหละเมื่อหากว่าบุญเก่าที่ตนได้ทำมาแต่ชาติก่อนนั้นหมดลงเมื่อใดแล้วบันนี่บาปใหม่บาปกรรมอันที่ตนทำเอา,าใหม่นี้ก็มีโอกาสให้ผลสืบต่อเลยอ,ะอ่ะนั่นแนหะละก็หมายความว่าเมื่อบุคคลหมดบุญแล้วก็ตายพอฉิตวิญญาณออกจากร,ร่างนี้บาปอากุศลที่ตนดำมามันก็รองรับเอาไปเลยอะ มันเป็นอย่างนั้นตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นะ,ะพระองค์เจ้าตัดสรุ้แจ้งแขงตลอดจริงๆเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษหมดเนี่ยเมื่อพระองค์ไม่รู้แจ้งเรื่องหมดนี่นะพระองค์ไม่สามารถที่จะละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปได้เลยเพระองค์ก็ละตั้งแต่ต้นนี่แหละไปก่อนละตั้งแต่บาปอาคุณต่งางๆไปเรือ่อยจนว่า รวบรวมบุญกุศลบารมีธรรมที่ได้สั่งสมอารมมาแต่อเนกชาตินั่นนะมารวมกำลังกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้แล้วในเดือนหกเพนประจันตเต็มดวงคั้งกันนู้นนั่นแหละพระบารมีธรรมของพระอ,องค์น่ะจึงได้กำจัดอาสวะกิเลสบาปรธรรมต่างๆเหล่านั้นให้ระงับดับไป ดังที่เราจะได้รู้ได้ฟังกันมาอยู่ไม่ใช่เหรอตอนปฐมยามที่พระองค์เริ่มเจริญสมถะเข้าไปนั่นอ่ามารนมารนคือกิเลสบาปรธรรมนั่นเองเนี่ยนั่นมันก็ยกพวกกันมามาขู่เข็นพระองค์ขับไล่พระองค์ให้เสด็จหนีออกจากแทนบัลลังก์นั้นเนี่จะจะไม่ให้พระองค์เจ้าใจ บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเลยอะ่ะก็นั่นแหละเรื่องกิเลสบาปธรรมอ่ะอย่าไปเข้าใจว่ามันจะหมดไปสิ้นไปได้ง่ายๆเมื่อไรอะ่ะตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวแท้นะก่อนตัดสรุสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยพระองค์ก็ยังได้เผชิญกับกิเลสบาปธรรมเหล่านี้นะเพราะคำว่ามานนั่นก็คือบาปนั่นเองเนี่ ไม่ใช่อื่นกายบาปกับกิเลสมันก็อันเดียวกันนั่นแหละผสมประสานกันอยู่นั่นแหละเพราะการที่บุคคลยังมีกิเลสกิเลสพาให้ไปเกิดแก่เจ็บตายอยู่นั่นนะนักปราชญ์ท่านกล่าวว่ายังเป็นบาปอยู่นั่นแหละยังมีบาปติดตัวอยูอ่เพราะว่ากิเลสมันนำไปให้เกิดเป็นลูกเปน็นนามนี้ขึ้นมาแล้ว พอจเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาไอ้ใจของผู้นั้นก็มีแล้วนี่แสดงออกมาแล้วแสดงความโลภความโกรธความหลงออกมาแล้วตั้งแต่เป็นเด็กด้วนะจะเป็นเด็กเป็นเล็กนะ่ะใครทําอะไรไม่ชอบใจแล้วก็โกรธร้องไห้ทําอะไรเพื่อไม่ได้นะ่ะเอาร้องไห้เข้าไปเป็นประมาณเอ้าถ้าเด็กคนไหนมันพูดได้แล้วอย่างนี้มนกดาแช่งอะไรไปนะสังเกตดูสิ นั่นแหละกิเลสมันติดตามมาทั้งแต่ชาติก่อนนู่นอ่มันติดตามดวงกิั้นมาพอมันเกิดเป็นคนมาพอพูดได้เท่านั้นแหละมันแสดงบทบาทออกมาเลยอันนี้แหละ <c oughs> เพราะฉะนั้นอนะ่ะผูท้ที่ท่านพี่ารณาเห็นทมอันลึกซึ้งท่านจึงเบื่อนาย ในการเกิดแก่เจ็บตายในวาฏสงสารนี้นะเพราะว่าบางชาติมันก็ลงไปทำบาปทำกรรมและบาปกรรมนั้นมันก็นำไปสู่ทุกขติภูมิใดภูมิหนึง่งถ้าบาปหนักก็ไปนรกถ้าบาปเบาก็เป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์ดิัรฉชนบ้างนี่แหละ การเกิดนี่จึงชื่อว่ามันเป็นของไม่แน่นอนเลยอ่ะถ้าผูใ้ใดสะสมบาปอากุศลไว้ในใจแล้วมันก็จะต้องได้ไปเกิดในภูมิทั้งสี่นั้นภูมิใดภูมิหนึ่งอ่เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่ามันจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เลื่อยไปนะไม่แล้วถ้าผู้นั้นมีบาปอากุศลติดตัวโยะ มันจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างนี้ไม่ได้ก่อนก็ต้องไปถวยผลของบาปเสียก่อนแล้วเมื่อบาปกรรมนั้นหมดอายุมันลงเมื่อใดบุญที่ตนทำมานั้นมันก็ให้ผลสืบต่อเมื่อนั้นแหละถึงจะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกแสดงว่าบุญที่บุคคลกระทำนี่มันก็ไม่สูญหาย ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นทำบาปมากกว่ากุศลบุญจะไปเสวยผลของบาปนั้นก่อนแต่บุญมันก็รอคอยอยู่นั่นแหละต,ต่อเมื่อหมดอายุของบาปแล้วบุญนั้นจึงได้ให้ผลสืบต่อไปแต่ถ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสดยว่าถ้าบุคคลใดไม่ได้ทำบุญกุศลเสียเลยแล้วทำแต่บาปอย่างนี้นะ แล้วแล้วบุญกุศลในชาติก่อนนวงก็หนดลงแล้วแล้วชาตินี้ก็ไม่ได้ทําไว้อย่างนี้วันนี้พอพอตายลงอางน,นี้ <c oughs> พอตายลงก็ไปสู่นรกเมื่อไปสู่นรกแล้วไม่มีกําหนดหมายว่าจะได้พ้นจากนารกเมื่อไหร่คอยเหตุว่าผู้นั้นไม่มีบุญกุศลที่จะคอยให้ผลสืบต่อ ได้เลยนีมันเป็นอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นอภุตกาเศรษฐีที่เคยแสดงให้ฟังมาบ่อยๆมีสมบัติตั้งสี่สิบโกดแล้วตนีนีเหนียวนันนไม่ได้ทำบุญนำทานอะไรเลยเกิดมาในพบพระพบุทธเจ้าแท้ๆอยู่โทงเมืองสาวัตถีนั่นแหละไม่ได้ทำบุญนำทานอะไรเลยอันนี้บุญกุศลที่ ตกแต่งให้เป็นเศรษฐีมาแล้วสังเกตชาตินั้นหมดลงในชาตินั้นเลยแล้วในชาติปจ,จุบันนั้นก็ไม่ได้ทําบุญอะไรแม้แต่น้อยเดียวพอตายแล้วก็ไปตกมหาโลรนะัวนรกนู่นพระเจ้าประเสริฐนิกุสลเสด็จไปทูลถามพระองค์สาเหตุเรื่องนี้มันจะปรากฏนะองค์เจ้าสระตว่าอุตรการเศรษฐีนี่ ไม่ได้ทําบุญกุศลอะไรในน้อยหนึ่งเลยในปัจจุบันนี้แล้วบุญเก่าที่ทํามาแต่ก่อนก็หมดลงแล้วพระเจ้าเปริที่กุศลอยงไในทูลถามว่าแล้วเมื่อไรเขาจะได้พ้นไปไม่มีกําหนดพ้นเลยเพราะว่าเขาไม่มีบุญกุศลอะไรจะจูงเขาออกจากนรกได้เลยอย่างนี้นะ,ะเพราะฉะนั้นแหละ <c oughs> เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายได้ทราบอย่างนี้แล้วอย่าพากันนิ้งนอนใจกระเจิงได้ไหวพระภาวนาฝพกจิตใจของตนให้มันตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนกรแลเก่วสามประการนี้ว่าถือเอาว่าเป็นที่พึ่งเงินประเสริฐจริงๆแหละฝพกจิตใจนี้ให้มันทำความพอใจในบุญกุศลที่ต้นกระทำบำเพ็ญมา นับแต่การให้ทานการรักษาศีลการกราบการไหว้การภาวนาทาใจให้สงบระงับลงไปหมู่นี้ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นเลยเรามาทำความชื่นชมยินดีในความดีที่เรากระทำมานี่เพ่งอยู่ภายในนั้นจนว่าใจมันสงบลงไปด้วยอำนาจแห่งบุญคุณนี่แหละเมื่อเราเพ่ง ทำความยินดีในบุญในคุณนี้มว่าเข้านะใจมันสงบลงได้เลยมันจะไม่ปรุงแต่งไปในเรื่องอื่นใดมันจะไม่ทะยอยทะยานดิ้นลนไปกับเรื่องภายนอกเลยเพราะว่ามันเห็นอำนาจแห่งบุญและคุณเนี่ยเมื่อบังเกิดขึ้นในจิตใจเราทำใจให้เย็นทำใจให้สบายทำใจให้อ,อบอิม่มอ,อย่างนี้แล้วก็เจริญปัญญาต่อ เมื่อใจสบายแล้วก็พิจารณาธาตุสี่ขันห้าอันนี้ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกครั้งอนัาตาเสมอเสมอไปอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเป็นของของเราอะ่ะเมื่อเห็นแจ้งอย่างว่าแล้วก็พงก็วางทำใจให้รวมเป็นหนึ่งลงไปพร้อมด้วยญาณความรู้อันนี้แหละเป็นข้อปฏิบัติในพุทธศาสนา ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้